สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้ก็อยู่ที่ทุ่งนาบ้านเรานะครับ บรรยากาศยามเย็นนะครับ ห้าโมงกว่าๆ ตลอดหนึ่งอาทิตย์ที่ผ่านมานะครับ อำเภอเทพานะครับ ก็มีฝนตกนะครับ ค่อนข้างจะชุกนะครับ เรียกได้ว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพื้นที่ ซึ่งทำให้นะครับ ทุ่งนาบ้านเรานะครับ ตอนนี้ก็น้ำเต็มท้องทุ่งเลยนะครับ ก็ฝนเดือนแปดนะ ฝนเดือนเก้า ก็จะเป็นสัญญาณนะครับ ให้ทุกคนได้รับรู้ว่าการทำนานะครับ ในรอบปีกำลังจะกลับมาอีกครั้งหนึ่ง ซึ่งตอนนี้นะครับ บางคนบางท่านนะครับ ก็ได้หว่านต้นกล้านะครับ เพื่อที่จะเตรียมพร้อมนะครับ สำหรับการทำนานะครับ ตามฤดูกาลอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ไปชมกันนะครับว่าท้องทุ่งที่เคยเรียกว่าเป็นทุ่งใหญ่นะครับ ซึ่งครอบคลุมพื้นที่บ้านบ่อน้ำส้ม บ้านปากทุ่ง บ้านปากกอ บ้านเกาะครกนะครับ ในอดีตนั้นนะครับว่าก่อนที่จะมีการเพาะปลูกนะครับ เริ่มฤดูการทำนานั้น มีอะไรที่เปลี่ยนแปลงไปบ้างนะครับ ซึ่งบางเจ้าของนะบางพื้นที่เนี่ยก็ได้มีการปรับนะครับ พื้นนาท้องนานะครับของตัวเอง ให้กลายเป็นไร่นาแบบผสมผสานนะครับ หรือที่เรียกสั้นๆ และก็ทุกคนเข้าใจว่าโคกหนองนาโมเดลนะครับ มีการทำนานะครับ ยกร่องนะครับ ให้เป็นโคกเพื่อที่จะปลูกต้นไม้นะครับ และก็มีการขุดบ่อปลานะครับ เอาปลาไปเลี้ยงนะครับ ซึ่งก็ต้องดูต่อไปนะครับว่าการทำไร่นาแบบโคกหนองนาโมเดลนั้นจะเป็นไปได้ยั่งยืนนะครับ หรือว่าเป็นไปได้เพียงแค่โมเดลนะครับ ขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ ทุกๆช่องทางนะครับ ขอบคุณนะครับขอบคุณสำหรับการรับชมนะครับ ขอบคุณครับ